แวนแวนเร็ว
บืนบืนแล้ว
บืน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  ขับดีๆขับดีๆอย่าซิ่งลูกเดี๋ยวตำรวจจับ ขับดีๆครับ ช้าๆ เดี๋ยวตำรวจโบกว่าเป็นแว้นลูก บืนบืนเร็ว บืนบืนบืน บืนบืนบืน อย่าอย่าอย่าผาดโผนลูกเดี๋ยวตำรวจจับลูก เดี๋ยวทิ้งแค้วลูกอย่าขึ้นมาดีๆ โอ้โหลวดลายด้วย โอ้โห อ่ะโบกมือให้สาวๆหน่อยลูกโบกมือให้สาวๆหน่อยโบกมือให้สาวๆหน่อยสกอยจ๋า
โบกมือโบกมือแล้วโบกมือ
โบกมือเร็ว
โบกมือตบมือให้โกตีหน่อย
บืนบืนหน่อยบืนบืนหน่อย
บ๊ายบายเลย
ไม่สนเลย